โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน สิบเจ็ด คน โดยมีนางสาวนิภารัตน์จันทร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาท ภารกิจของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวัดเพลง บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ในการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ได้เน้นความสำคัญ และยึดเอาหลักสุขภาวะเป็นตัวตั้ง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นสุข ทั้งในมิติของกาย ใจ สังคม และจิตวิญญาณ มีความสามารถในการรับมือการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการให้เป็นโรงเรียนสุขภาวะอย่างครอบคลุมดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่กระตุ้นความคิด ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคล มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปลูกฝังให้มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมือง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาวะทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม สอง ด้านโรงเรียนเป็นสุข โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาวะของผู้เรียน มีการบูรณาการกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีสุขภาวะ โดยสอดคล้องกับบริบทภายในโรงเรียนและท้องถิ่น มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การติดตาม ประเมินผล ร่วมกันภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาวะของผู้เรียน โดยการให้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน สาม ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ปลอดอบายมุข เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาวะของผู้เรียน โดยร่วมกับครอบครัวและชุมชน บูรณาการระบบจัดการสภาพแวดล้อมอย่างเป็นองค์รวม พัฒนาระบบป้องกันภัย และตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ และบริหารจัดการสภาวะโภชนาการได้อย่างเป็นระบบมาตรฐาน สี่ ด้านครอบครัวเป็นสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองของผู้เรียน โดยมีการส่งเสริมพัฒนากระบวนการทำงาน ร่วมกับครอบครัวของผู้เรียน สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดของโรงเรียน และครอบครัวสุขภาวะ ส่งเสริมให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีสุขภาวะ ห้า ด้านชุมชนเป็นสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลและองค์กรในชุมชน ในการร่วมกันเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อการส่งเสริมการพัฒนาสุขภาวะของผู้เรียน โดยชุมชนและโรงเรียนได้ดำเนินการร่วมกันสู่เป้าหมายโรงเรียนสุขภาวะ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาด้านต่างๆอย่างหลากหลาย องค์ประกอบที่สอง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนอนุบาลวัดเพลงได้พัฒนารูปแบบนวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนา และตามบริบทของโรงเรียน โดยการจัดการเรียนการสอน เน้นเสริมสร้างให้ผู้เรียนเป็นสุข โดยใช้รูปแบบ ห้า จี Healthy School สู่ผู้เรียนมีความสุขอย่างยั่งยืน ร่วมกับกระบวนการการดำเนินงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่สาม ด้านความมีคุณภาพ การพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ ของโรงเรียนอนุบาลวัดเพลง ดำเนินการโดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้นำท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ให้มุ่งไปสู่ความเป็นโรงเรียนสุขภาวะอย่างยั่งยืน เป็นต้นแบบการจัดการเรียนการสอน แบบบูรณาการให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สี่ ด้านความมีประโยชน์ รูปแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ห้า จี Healthy School สู่ผู้เรียนมีความสุขอย่างยั่งยืน ที่พัฒนาขึ้น มีความสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของการพัฒนา และเป้าหมายที่ระบุไว้อย่างครบถ้วน นำไปใช้แล้วเกิดผลสำเร็จตามที่กำหนดไว้ นักเรียนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมทางด้านการเรียน ความสามารถพิเศษ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความถนัด และทักษะชีวิต องค์ประกอบที่ ห้า ด้านความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ห้า จี Healthy School สู่ผู้เรียนมีความสุขอย่างยั่งยืน เป็นการพัฒนานวัตกรรมที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ดำเนินการอย่างเป็นระบบครอบคลุม นำไปสู่ผู้เรียนที่มีสุขภาพที่ดีในทุกๆด้าน อันจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งคณะครูและนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่เข้ามาให้ความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะให้ยั่งยืนต่อไป